สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาสวมวิญญาณเป็นช่างแอร์ในตำนานนะครับ ภาคสอง ตอนนี้มันมีอาการคือ แอร์เย็นทำงานก็คือทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างทำให้แอร์ ร้อนนะครับ ก็คือเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง อาการตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ามันขึ้นโค้ดว่า อี สอง หรือว่าเกิดไฟกระพริบกระพริบให้เราสังเกตนะ แอร์แต่ละเครื่องเนี้ยมันจะมี การทำงานของคอมเพรสเซอร์อยู่ คอมเพรสเซอร์คือคอยล์ร้อนข้างนอกครับ ที่เราเคยเปลี่ยน C capacitor ตัวเก็บประจุไปแล้วเนาะ อันนี้เรามาดูนะครับว่า ให้สังเกตไฟ ตรงเนี้ยคอมเพรสเซอร์มันจะต้องติด ถ้ามันไม่ติดคือมันไม่ทำงานนะครับ หรือทำงาน ติดติดดับดับก็คือทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง แล้วทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ เราเจอปัญหาอะไรอ่ะเราเจอปัญหาคือ มันจะมีเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับอยู่หน้าคอยล์เย็นเราเรารื้อออกมาถอดมาเราจะเห็น ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ อันนี้คือ อุณหภูมิ ที่คอยจับว่า อุณหภูมิในห้องเราเนี่ยเท่าไหร่ อุณหภูมิที่เราตั้งจากรีโมทมันจะเป็นตัวกำหนดและเป็นตัวตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ มีอุณหภูมิหนึ่งหนึ่งตัวเซ็นเซอร์กับตัวที่สองก็คือเซ็นเซอร์น้ำแข็งตัวนี้นะ ตัวนี้จะถูกฝังอยู่ใน tube tube คือท่อท่อทางเดิน ของคอยล์เย็นนะครับ ตัวนี้ เราดึงออกมาได้เลยนะ ตัวนี้เป็นทองแดง ลักษณะเป็นโลหะมีสายอยู่สองเส้น นะค่อยๆออกมาแล้ว ลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ ตัวนี้เวลาใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะมีการเพี้ยนหรือการเสื่อมของค่าของมัน มันคือตัวต้านทานมีหน่วยเป็นเป็นโอห์มนะครับ ปกติเนี่ยค่าตัวนี้อยู่ที่ว่าแอร์ตัวนั้นเนี่ยใช้ค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นพวกมิตซูบิชิอะไรพวกนี้ ค่ามาตรฐานก็คือ สิบ เค โอห์มนะครับผม โอเค เราต้องมาวัดดูครับว่ามันใช้ได้ไหม หรือไม่เราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เราตัวนี้ไปเทียบซื้อได้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ